สำบายดีพี่น้องป้องปาย อ้ายชายหญิง กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้าย พี่น้องทางโซนยุโรป แล้วก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ตาดุ่ยพาพี่น้องมาชมบอนสีคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย บอนสีที่มีชื่อว่าหงส์เหินนะครับเนาะ แต่เป็นหงส์เหินฟอร์มเล็กนะครับเนาะ ฟอร์มน้อยๆ กำลังแตะใบ กำลังเป็นตางาม เป็นตาฮัก ตาเอ้อ ตาเอ้อหั้นนะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งก็พี่ สองใบ สามใบ พี่น้องเอ้ย สวยงามมาก ตาดุ่ยเห็นแล้ว โอ้ย เพิ่นว่าราคากะซุ่มน้อยๆ สองใบสามใบ อยู่ที่กระถางละ 700 มั้ง ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสนใจก็แวะได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้หงส์เหินนะฮะ แต่ถ้าเป็นฟอร์มใหญ่ก็ 1,000 ขึ้นนะฮะ อันนี้ฟอร์มเล็ก ฟอร์มเล็กนี่อยู่ที่ 1,000 เอ้ย อยู่ที่ 700 ประมาณนี้นะ สองใบสามใบอยู่ที่ 700 บาทเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามมาก ตาดุ่ยเห็นแล้ว โอ้ย <laughs> โอ้ย เบิ่ง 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 กำลังกัดสี สวยงามมากเนาะพี่น้องเนาะ กราบขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องปาย เอื้ออ้ายชายหญิงคู่คนนะครับเนาะ ที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอดุ่ยยูเซอร์พาเอ็ดพากินเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮาวาดรูปสอนวิธีสอนงานวาดเส้น กะเมื่อยๆ กะไปชมบอนสีแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่คืออันความงามเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งความงามของบอนสีหงส์เหินรุ่นจิ๋วนะครับ ไม่จิ๋ว ไม่จิ๋วปานใดเด้พี่น้องเอ้ย สามใบแล้วก็ไม่จิ๋วปานใดเนาะครับเนาะ สวยงามมากนะครับเนาะ เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะ ตาดุ่ยก็ขออนุญาตบาดคำจบคลิปลงส่ำนี้ ก่อนจบก็ขอให้อ้ายชายหญิงคู่คนเนาะ อยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บนอนหลับ ความเจ็บมิได้ ความไข้มิมี คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง หาเงินได้หมานๆ ขออนุญาตจบคลิปลงด้วยความสวยงามของหงส์เหินสวยๆ นะครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม